คลิปนี้กลิ้งลงหลุมได้รางวัลไป
เย้
เริ่ม
รางวัลอยู่ที่ไหน
อยู่ใต้หลุม
ลงไหม
ไปต่อข้างหลังนะคะเอากระเด้งหน่อยๆเอากระเด้งหน่อย
จะลงอยู่แล้ว
ลงอ่ะ ยาก
ได้ไม่ได้
บอล
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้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 
ไปแล้วครับไปแล้วครับพี่น้อง
ไม่ได้ไม่ ดูแล้วเฮ้ย ไปจับเลยลงไปจับมันได้ไหนนี่
เท่าไหร่
เฮ้ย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  ไม่ได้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  ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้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  ไม่ได้ไม่ได้
โอ้โหมันเป๋ไปเลยนู่นวะ
มาเร็ว
ไม่ได้ไม่ได้ แบงอะไรอ่ะ
อันยาไปแล้ว
ไปแล้ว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 
ไปไปนิดนึง
ไม่ได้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 
อันนี้บอกว่าอันนี้ต้องบอกว่าได้
ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้
ได้ได้
ไม่ได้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  ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ลงเลยครับลงเลย จ้า
เท่าไหร่
ไม่ได้
เดี๋ยว
อาเมนไม่ได้อาเมนไม่ได้
อะไร
อะไรเนี่ย
ได้แล้วอัญญา
เอ๊บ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 
พี่เปิดไม่ได้พี่เปิดไม่ได้
พี่อัญญาได้
รอบหนึ่งไปอัญญา อัญญาจะได้ไหมเนี่ยอ้าวเล่นของอีกแล้ว
โอ้
อุตส่าห์ว่า
เราได้ป่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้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 
หน้าลง
ไม่ได้ไม่ได้
ได้อีกแล้วแก้วนะ
แบงค์
200 บาทอามินไม่ได้อามินไม่ได้
ได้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  ดูที่เท่าไหร่
1 บาท
แบงค์บาท
ได้100 บาท
ได้200